เปลี่ยนสิคะ ฉันไม่ดูหรอก
นี่คุณคงไม่คิดว่าผมมือเดียวก็เปลี่ยนเสื้อได้หรอกนะ
เออ <laughs> ขอโทษด้วย เดี๋ยวฉันเรียกพยาบาลให้
เออ
ฮะ อะไรเหรอ
คุณไม่เปลี่ยนให้ผมเหรอ
ฉัน
ผมไม่อยากให้ใครเห็นผมถอดเสื้อเนี่ย
ไม่อยากให้ใครเห็นแต่อยากให้ฉันเห็นเหรอ ฉันยิ่งไม่อยากเห็นยิ่งกว่า ฉันช่วยคุณก็ได้ มาฉันเอง ใส่เสื้อสิ ทำไมฉันถึงซื้อเสื้อที่เป็นกระดุมนะ หาเรื่องใส่ตัวชัดๆ มา เออ คุณเป็นไรไหม
หลีเฉียน
เออ
กระดุมติดผิดแล้ว
ฮะ
ติดเอียงแล้ว
เออ ขอโทษนะคะ ฉันติดให้ใหม่
ดูได้ที่ Monomax พากย์ไทยครบทุกเรื่อง